สวัสดีครับมาเจอกันในช่องทับแท้บอกร้อยโซครับ ดูป๋านิดแสดงหนังแล้วโอ้ เทลัดหนาเลยเทลัดหนาเลย ทำอะไรเนี่ยฮะ แสดงหนังซะแล้ว นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาคันนั้นอย่าเพิ่งมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาคันนี้อย่าเพิ่งมา ให้เขาลงมาก่อนลงมาลงมา เอาออกไปก่อน มา เกินแล้วมันที่นำโมคันมันบางหันนี่มัน คันมันบ่เกินบางหันกันชนมุนมันเหรอ เร็ว
วิ่ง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 สิวิ่ง ว่าไอ้เรื่องตั้งสองได้หมดอ่ะ คนเสียใจ อยู่ในป่ามันเป็นคุกใหญ่เลย
โอ้ยมันขี้ยังสาใช่ด้วยเนี่ย ไอ้เนิบมันอยู่นั่น เขารออยู่เนี่ย มา
ตามไปหยิบมา
เขาให้ถอยหลังเขาไม่ให้เดินหน้า มาทางนี้ พอ บอกปิ้งพ่อเอาสำนันใส่ออกมา
เดี๋ยวนี้พ่อเล่นบ่
บอกกันจอดพ่อ
แต่ละเดี๋ยวนี้พ่อ
ให้ชุดนั่นเข้ามา
อันนี้นี่ อีกบ่นี่
ฮะเท แล้วบอกมันจอด ซอยกันเฮ็ดทางอ่ะ มันต้องปูสูงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปิดลง ก่อนอื่นเราต้องปูสูงก่อนนะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ มันยังดีกว่าเราปูบางๆแล้วมันมาบวมทีหลัง พอ เราเอาชัวร์ก่อนครับ ปูสูงให้มันชัวร์ก่อนเพราะว่าเราปูบางปุ๊บถ้าเกิดมันดินข้างล่างมันขาดเนี่ย ปูสูงแค่ไหนมันก็บวมเพราะว่าเราจะแบกเหมานะครับต่อไป จะเป็นงานเหมา ไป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  เนี่ยดินดีเลยเนี่ย ดินดีครับ เอ๊ะจะไปเกตลงไหลวะยกขึ้น ไปไรมันลงเขาแค่ มันก็บ่มีความหมายหรอกไปไล่ลงเอาไปจังสั้นไหลว่าต้องไปไล่มันลงมาหันน่ะ เออมันเป็นขอต่อคันแท้มันจะบวม ตรงนั้นน่ะมันเป็นข้อต่อระหว่างเนี่ยคันนาเนี่ยมันจะชอบบวมตรงนั้นแหละทางอ่ะ ให้เหลือไว้เลยสูง มันเกียร์ได้เดี๋ยวนี้เกียร์ให้หนึ่งบ่ เกียร์ล้อสามกับพ่อละมั้งไปเข่าเกียร์ทีละสองข้างสามข้างเดี๋ยวกับพัง มาแม่
จะได้กิน
พุ่งมา เร็ว รถตั้ง10 คันนะอยู่ในงานนา เนี่ย จอด กองกันเป็นดอกเห็ด อยู่ในคันนาที่เดียวนี่ เอาหนีไหมบอกว่าเอาหนีเขาจะกลับรถไหม นั่นน่ะรถคันนั้นน่ะเอาออกไป2 คันน่ะเออ ต้องเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ยิน เออ ไม่ใช่ว่าผมอารมณ์เสียนะต้องเสียงดังหน่อยอยู่กับเครื่องจักรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ อยู่ใกล้รถอ่ะเสียงดังนะครับ ไปเวียงนะมันบ่ยับรถออกเดี๋ยวก็ไปเวียงตำกันไป รถนี่ก็พอเลย
ลงไปลงไป
พอ บางทีเป็นตะบวมมาบวมอยู่นี่เนาะ อ๋อต้องปูไปจนสุดปุ่นดิ
มาเนี่ย อาจจะ
เออเอาเฉพาะสุดหนารถเองนิดเดียวพอละ
ควรต้องทำมาได้
มันบวมยังค่อยเอาใส่เอา
มันถือไว้เนี่ยขาดนะ
แต่ว่าเลี้ยงบวมแน่นอนนี่
เพราะว่ามันเป็นงานบุญ
บางนี้มันเลยบางบวมแล้วเกียร์ลงไปเลยก็ได้เกียร์ลงไป เพียงเครื่องหนักแข้งเนี่ย นั่นแหละประมาณนั้นแหละ มันเลยจุดบวมแล้วจุดบวมก็คือจุดนี้ เปียก ฝนตกเมื่อวานครับ ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะพอดี อันนี้ฝนตกเมื่อวาน เอาถอยไปยังตั้งอยู่นี่ เฮ้ยเดินหนาไหมบอกเดินหนาไหม มันเป็นยังไงก็คือเล่นคือยังงูลอยน้ำเถอะขับรถอ่ะ มันเอาถอยเสียงมาทางข้างเลยดิ ควักเข้ามาทางเนี่ยทางเนี่ย เอก พอ เฮ้ย เดินหน้าเดินหน้าโอ้ยกระจกกระบอลงแล้ว นั่นแหละ เทห่างจังหน่อย เทวังให้มันจอดอยู่วังนี่แหละ เกียร์นี่ไป แถวคือว่าแถวนี้สิบ่บวมหรอก
บ่ค่อยบวมหรอก
มันเป็นดินทรายหนา แต่ว่าเราคิดผิดแล้วนะที่แต่งแลนขึ้นงานนี้ เนี่ยซ้ำ
สันคู่น่ะเนาะ
บ่นี่คันแลนนี่มันซ้ำบ่ได้ปูเด้เพราะมันสูง เราของมาแลนงานลาง คันแลนงานนี่ไปเลี้ยวขึ้นหันพอดี
แผนสอง
แผนสองอยู่แล้วเลยนี่ เอารถไถตัดเอาอ่ะตัดนี่เด้อ ตัดมุมนี่ให้มันจดกันนี่ แผนสองถ้าเกิดมันบวมมันแลนทางนี้ เทลงซื้อนี่มองสีเลี้ยวเส้นนี่ นั่นแหละ เอ้ยรถเตรียมให้หน้าอยู่แต่ว่าแลนด้วยเด้ มาบุญกับปุ่น พากันมาบุญกับปุ่นครับ รถเต็มให้หน้าอยู่แลนบ่ได้นะ
มื้อนี้ก็จะบางได้อยู่มั้ง
ได้ ทางเทิงก็ต้องเอาใส่อีกด้วยนะมองหัน มองขอต่อ แม่นมองกลางๆทางเทิงเอาใส่เบิดล่ะ เขาเอาใส่อันนี้ก่อนเพราะว่าหยังขันซ้อเขาไปใส่เทิงบางนี่บวมก่อนพอดีมันต้องเอาใส่จากแรกขึ้นไปก่อน
งานเครื่องงานน่ะมีแต่ดินเหลืองจังซี่หมดงาน
เนี่ยควักมานี่ควักมานี่
ว่าพี่ว่านะ
มาอีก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 พอพอ
มันมีหยังวะนี่
ไปไป มาลงทุนแต่ มาลงทุนแต่แต่งทางวะโอ้ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับช่องท็อปแท็บ600ไฮโซ พากินพาเที่ยวท็อปแท็บพากินพาเที่ยวดั้มซิ่งสารคามนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ดูอีกนะครับตอนนี้เราก็จะทำทาง จากนี่แล้วก็จากนี้ไปบ่อดินนี้เป็นบ่อใหม่ บ่อดินเมื่อวานมีปัญหากันนะครับ ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเลย เจ้าของนาคนเดิมขายนาให้เขาไปแล้วนะครับ แต่ว่าบอกให้พวกผมไปขุดนาคนอื่นที่ขายไปแล้วอ่ะ
เมียเมีย
ดีดดีดย่างดีดย่างดีด
เมียเมีย นะเมียเมียเมียไม่สิทธิ์แหละ เดี๋ยวเส้นเนี่ย ต้องได้ไปเทศบาลแล้วคุณแม่จ๋า
เย่
ไม่ยามมา สู้เปล่าไปแต่งหน้าคือเด็กคนนี้เขาจับข้อมึงเด้อ
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยนั่นแล้วเป็นผู้แต่งเขาสิไปแต่งเห็นยังเนาะ
ถ้าเขาบ่ยากดอกมันเขามาหามึงหาบักซอบอยู่มาขอไปโทษบักซอบนี่แหละมันทำมา
ขอบคุณนะครับผม
ถ้าใดขึ้นบ่ตกพ้องไอ้เฮ่เลยดิ
ปิดคลิปไป
บ่เยอะไหม
เย่เย่ไหม
เย้ ไม่กลัวแดดครับวันนี้ครับ
ได้70เที่ยวเมื่อวานนี่
ไอ้เกี่ยวอะ
70กว่าเที่ยวหน้าตรงนั้นแต่งทางจนละ เย่ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ